ต่อไปนะครับเราจะเริ่มต้นกำหนดขนาดและก็ระยะกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นที่ Top View ก่อนแล้วกันนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง Smart Dimension นะครับ ผมเลือกที่ระยะวงกลมทั้งสองวงนี้ก่อนนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าตอนนี้หัวลูกศรมันอยู่ด้านนอกนะถ้าเราต้องการปรับให้เข้าด้านในนะครับก็มาที่ Leader นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ Inside เนาะ อ่า คราวนี้จะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะตัวเลขมันใหญ่นะครับแล้วก็ลองมาปรับดูนิดนึงนะครับ มาที่ตัว Dimension นะครับเราเลือกที่ฟอนต์ ตอนนี้ฟอนต์เราเลือกเป็น Century Gothic อยู่นะครับเป็น Regular เนาะ ลองปรับนะครับจาก สิบสาม point ผมเหลือสัก เก้า point ดูสิเป็นยังไง โอเคก็เล็กลงมานะครับคราวนี้หัวลูกศรก็ดูไม่ไม่ไม่แมทกับตัว ตัวเลขเรานะก็ไปปรับหัวลูกศรด้วยนะครับ เรื่องของ dimension ใช่ไหมครับอ่าหัวลูกศรอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าอันนี้คือความสูงนะปกติตาม standard มันจะเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ นะฮะ ก็ลองดูครับ อันนี้ครึ่งครึ่งนะตีสักครึ่งครึ่งผมก็อาจจะเอาสัก ศูนย์จุดหก ละกันครับ อันนี้ก็เป็นสัก หนึ่งจุดแปด นะครับ ลองดูครับ อ่ะแต่เล็กลงมาแล้วนะ คราวนี้สมมุติว่าระยะนะครับระยะของ Center Rule เนี่ยในแนวนอนกับแนวตั้งมันเท่ากัน เราก็สามารถจะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ มาพิมพ์ค่าทับไปเลยนะครับ ลองดูครับ นะฮะ ก็จะได้ระยะ สี่สิบคูณสี่สิบ เนาะ ต่อไปนะครับที่ขอบนี้ด้วยนะฮะบอกระยะที่ขอบ เมื่อเขาเท่ากันนะฮะ เราก็ใส่ค่าทับไปเลยได้นะครับ จากนั้นลองบอกระยะนะครับ ระยะห่างระหว่าง center rule ครับกับปลายตรงนี้ดูนะครับ center ถึง center เนาะ center ถึงปลาย ก็ลองจัด alignment ดูครับให้เขาตรงกัน นะฮะ ปรับลูกศรเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ที่ Top View เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เราลองมาดูที่ Front View บ้างนะครับ Front View ก็จะบอกอะไรบ้างหนึ่ง Diameter แล้วกันนะครับตัวนี้เป็น Diameter ยี่สิบนะฮะ โอเค diameter พี ซี ดี ตรงนี้นะครับ โอเคดึงระยะมาด้านข้างก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการจะบอกเป็น diameter ใช่ไหมครับ จะได้ดูง่ายแล้วก็มาปรับที่ leader ก็ได้นะครับ แล้วเลือกเป็น diameter นะครับ แล้วหัวลูกศรฝั่งเดียวนะครับ ปรับแนวสักนิดนึงเลือกเป็น custom text position นะครับ ดึงออกมา วงกลมนี้ด้วยเหมือนกัน เราลองบอกสไตล์เดียวกันเลยครับ ลองดูฮะ แต่ไว้ฝั่งเดียวกันก็ได้นะฮะ ตรงไหนอีกที่เราต้องการบอกค่า สมมุติเป็น diameter rule เนาะ diameter rule สำหรับ diameter rule เนี้ยถ้าเราใช้คำสั่ง hole wizard ในการเจาะมานะครับ เราสามารถจะใช้คำสั่ง hole call out ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือก rule ออกมานะครับ ตัวอักษรฝั่งเดียวเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วจำนวนรูทั้งสี่รูเขาเท่ากันเนาะนะครับ โดยปกติถ้าในแบบเรามองด้วยตาว่าเขาเท่ากันแล้วเนี่ย เราเราไม่ต้องบอกจำนวนรูก็ได้นะครับ แต่เราต้องการใส่เพิ่มนะครับ เราก็สามารถจะเพิ่มค่าได้เนาะ อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ สี่คูณเข้าไปอย่างนี้สมมตินะครับ เป็นการสาธิตเฉยๆเนาะ เพื่อจะได้ไอเดียนะนะครับ ต่อไปอะไรครับที่เราต้องการทราบค่า นะครับ ตรงนี้นะครับ center รูสองรูนี้นะฮะ โอเค center rule ขนาดรูตรงนี้เราทราบหรือยัง นะครับ ขนาดรูตรงนี้เดี๋ยวผมมาบอกไว้ตรงนี้ก็ได้นะนะครับ ที่เหลือก็เอาเป็นรัศมีนะครับ วิธีการเหมือนกันเลย ครับ มีรัศมีตรงนี้ด้วยเนาะโอเค ถ้าบอกอย่างนี้ไม่สวยนะครับ ก็เลือกวิธีการใหม่ นะครับ เสร็จแล้วดึงออกมา ประมาณนี้น่าจะสวยกว่าเนาะ ถ้าโดดไปนะครับ ดึงกลับมานะ โอเค อ้าว ดึงมานิดนึงนะครับ ซูมหน่อยนะครับ รู้ระยะ รู้ตรงนี้แล้ว ระยะนี้รู้แล้วก็ไม่น่ายากนะครับ ต่อไปนะครับบอกขนาด diameter รูตรงนี้เนาะ อ้าวสิบห้า diameter ก็อยู่ตรงนี้เนาะนะครับ diameter รูนี้บ้างนะครับ ความโตท่อนะครับ ผมเลือกบอกตรงนี้ดีกว่า ครับ ยี่สิบห้าเนาะ นะครับ นี่รูใน นะฮะ ก็จำเป็นจะต้องรู้ความหนาท่อด้วยถูกไหมฮะ ตรงนี้ก็ต้องรู้ด้วยเนาะ ตรงนี้จะสวยนะครับแล้วก็ ลองหาวางภาพกันดีๆเนาะ ให้ดูง่ายนะครับ เสร็จแล้วจำเป็นต้องรู้ระยะความสูงนะครับจากนี้ถึงนี่นะ ลองดูที่ดึงไปตรงไหนสวยนะครับไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากไว้ตรงนี้ก่อน ระยะนี้ด้วยนะครับ ก็ยังจำเป็นต้องลง diameter ตรงนี้อีกนะครับ งั้นตัวนี้ไม่สวยแล้วอ่าดึงกลับมา ดึงกลับมาเนาะประมาณนี้แล้วกัน นะครับเราก็ดูให้การบอกขนาดเราครบถ้วนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ได้แล้วก็ให้มัน ถูกต้องตามมาตรฐาน นะฮะ ส่วนถ้าเกิดมองว่าเอ๊ะรูปมันเล็กไปหรืออะไรไปนะครับเราคลิกไปที่วิวได้นะครับแล้วเราไปเลือกสเกลได้นะครับ สเกลนะครับ หนึ่งต่อสองเล็กไปถ้าหนึ่งต่อหนึ่งก็ใหญ่ไปนะครับลองเป็นสัก หนึ่งจุดห้า ดู อ่ะก็ดีขึ้นนะครับ ก็ลองปรับทุกวิวเลยนะครับ แล้วเราก็ดึงลงมานิดนึงนะครับ นี่ดึงขึ้นหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะต้อง หนึ่งจุดห้า ด้วยนะครับไม่แน่ใจจะเบียดเกินหรือเปล่าแล้วทีนี้นะฮะ อ๋อปรับแล้วนะครับโอเคไป ก็คร่าวๆก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตรงไหนก็ สอบถามกันได้เนาะ ครับอ่าขนาดรูเจาะกับ fillet ยังไม่มีโอเคเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เอามาฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เตอร์หก ปรับลูกศรนิดนึงนะครับ โอเค เตอร์หกเสร็จ fillet นะฮะ fillet R เท่าไหร่ ดูดีดูสวยหน่อยครับ ก็ดึงออกมา จริงๆในแบบงานพยายามเลี่ยงนะครับ การเส้นลากเส้นตัดกันผ่านกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นเนาะ โอเค ลองดูครับ